กลับมาพบกับผม D3X อีกแล้วนะครับในช่วงรีวิวเกมนะครับซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกม How to Survive 2 นะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวกันแบบ ชิมลางแล้วกันนะฮะแล้วก็ เจาะลึกนิดหน่อย <laughs> จะบอกว่านิดหน่อยหรือเปล่าวะ ก็นิดนึงแล้วกันนะครับก็ How to Survive 2 นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเล่น How to Survive 1 นะครับซึ่งก็ได้บทวิจารณ์ที่ดีพอสมควรเลยแล้วก็ เป็นเกมที่ออกจะแนว มุมมอง Bird Eye View หรือว่าบุคคลที่ 3 นะครับ ก็ภาค 2 มาเนี่ยบทวิจารณ์ก็ออกมาตั้งแต่ปี 2015 นะครับบทวิจารณ์อาจจะดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับอาจจะประมาณ บทวิจารณ์ผสมกันนิดนึงนะครับมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับ ก็จากการที่ผมได้ลองเล่นมาก็ ตั้งแต่มันเพิ่งออกใหม่เลยนะฮะก็ จริงๆมันก็ไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเพียงแต่ว่า ระบบการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะงงนะครับแล้วก็ซับซ้อน อาจจะเป็นส่วนนี้แหละอาจจะเป็น จุดที่ทำให้บทวิจารณ์ค่อนข้างจะแย่นะครับ ก็ผมไม่ได้เล่นนานพอสมควรแหละนะครับกลับมาเล่นอีกทีนึงปรากฏว่า อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมีของมีอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน local แล้วกันอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูออนไลน์นิดนึงนะครับถ้าออนไลน์เนี่ยสามารถเล่นได้สูงสุดถึง4คนนะครับ เดี๋ยวเราลอง new camp ครับก็อาจจะไปจอยกับแคมป์คนอื่นที่เขาสร้างไว้ก็ได้นะครับก็อยู่ที่เลเวลของแคมป์ที่เขาอัปเกรดไปด้วยนะครับ โอเคถ้าเรา new camp มานะครับ เราสร้างแคมป์ของตัวเองนะฮะ ก็กำหนด player ได้สูงสุด4คนแล้วก็ จะกำหนดให้ Friendly Fire ด้วยหรือเปล่าก็คือ ฆ่ากันเองได้นะฮะ ก็ damage แล้วแต่นะครับจะ 10% 20% ถึง 200% เลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะเอานิดๆหน่อยๆก็พอนะฮะ อันนี้ผมให้ดูเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นเราจะตั้งอันนี้คือถ้าเกิดเรา create ไปเลยเนี่ย คนที่จะเข้ามาร่วมแคมป์ของเราได้ก็คือเพื่อนที่อยู่ใน Steam นะครับหรือว่าคนที่เราชวนมาเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Public Camp นะครับก็คือ ให้คนอื่นที่ ออนไลน์นะครับซื้อเกมแท้สามารถเข้ามาจอยกับเราได้เลยนะครับโดยที่เราจะเลือกให้คนที่จอยเนี่ยเข้ามาเป็นอะไรนะครับอาจจะเป็น guest นะครับก็คือเข้ามาเนี่ยสามารถอัปเกรด สิ่งก่อสร้างของเราได้นะครับ สามารถสร้าง สิ่งปลูกสร้างให้เราได้ พวกนี้เนี่ยสร้างไอเทมจากสิ่งปลูกสร้างของเราได้แต่ว่าทำอะไรสีแดงๆข้างล่างไม่ได้นะครับอย่างเช่น remove camp เราไม่ได้นะฮะ ban member อะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลย นะครับหรือว่าจะให้จอยเข้ามาเนี่ยเป็น member นะครับก็สามารถอัปเกรดแคมป์วางสิ่งของ สร้างหรือทำลายนะครับของที่อยู่ช่องเก็บของได้นะครับ อัปเกรด บ้านให้เราได้นะครับทำของแล้วก็ทำสิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วก็ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ส่วน Associate นะครับ ก็คือเป็นสังคมเลยนะฮะ ก็คือเข้ามาเนี่ยมีส่วนร่วมกับทีมได้เต็มๆเลย ก็สามารถ อ่านได้ตามสีขาวๆได้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำได้และสีแดงคือสิ่งที่เราทำไม่ได้ นะฮะ ก็คือ ทำได้เกือบหมดนั่นแหละนะฮะ นี่คือออนไลน์นะครับ แต่ทีนี้คือ โอเค เดี๋ยวผม cancel ไปก่อน เรามาลองดูที่ local game แล้วกัน ซึ่งผมเล่นมานานพอสมควรละนะครับ ก็เวลาเข้าเกมมาเนี่ย จะเป็นตัวละครผู้ชายเป็น default หมดเลยนะครับ ซึ่งเขายังไม่ได้สร้างหน้าต่าง UI มาให้เราแบบ สร้างตัวละครได้ตั้งแต่ตอน New Game นะครับ แต่ว่าหลังจากเข้าเกมมาแล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ เช่นกดตัว X นะครับ ก็จะมาสู่หน้าต่างตัวละครเนี่ย ซึ่ง ภาพเกมก็ถือว่าก็สวยกว่าภาคหนึ่งพอสมควรนะฮะ เขาก็จะมีระบบหิวนะครับ แล้วก็ระบบความกระหายน้ำมาด้วยนะครับ และรวมถึงน้ำหนักด้วยนะฮะ ก็มาลองดูที่ customization นะครับ ก็คือการแต่งกายนั่นเอง กดเข้ามาเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยน เป็นผู้หญิงก็ได้นะครับ แต่มีผู้หญิงมีแค่โมเดลเดียวนะครับ เป็นน้องผิวเหลืองนะฮะ ลองดูนะครับ ก็จะมี head นะครับ จะเอาหน้าแบบไหน มีลายคาดหรือเปล่า หรือหน้าซิงๆนะครับ สดๆ ใสๆนะฮะ แบบใช้ 360 อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ก็ ผมไม่มีผมยาวนะฮะ เกมนี้เน้นหัวโล้นนะฮะ หัวโล้นกับทรงบ๊อบนะฮะ <coughs> กับทรง นักเรียนประถมบ้านเรานะครับ <laughs> แล้วก็ทรงแบบ โอ้โห สกอยหรือเปล่า หรืออะไรไม่รู้นะฮะ โอเค เราลองดูนักเรียนประถมบ้านเราได้กันครับ จะมีสีผมด้วย ใส่เข้าไปนะครับ ออกสกอยไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ โอเค ก็ตามนี้แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ก็แบบอาจจะมีให้น้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ให้เยอะมากก็คงก็ไปเล่นซิมดีกว่านะครับ เฮ้ย ก็มีเคราด้วย ซึ่งผู้หญิงเขาก็ล็อกไว้ โอเคเขาโอเคนะ มีเครา สีเครานะครับ สีหนวด skin นะครับ skin ในที่นี้ไม่ใช่สีผิวแต่อย่างใดนะครับ <laughs> skin นี้คือรอยสักนั่นเอง นั่นสักเยอะแยะไปหมดเลย โอเค แล้วก็มี T-shirt นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อได้ นี่จะเน้นๆแบบ โอ้โห โดนใจจริงๆเลยชุดนี้ แล้วก็มีกางเกงนะครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไร โอเค ก็จะเป็นแบบถุงน่องขาดๆนะครับ เขาก็ทำดีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณจะ เอาไหนก็แล้วแต่นะ ผมชอบถุงน่องขาดๆมันดูแบบเฮนไตดี แล้วก็แบบ accessory นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยถุงมือ นี่เลย Archer อ๋อ เท่ไม่หยอกใช่หยอกใช่ย่อย อ่ะผู้หญิงต้องชมพูสิอ่ะโอเคนะครับแล้วก็มีรองเท้านะครับก็เปลี่ยนรองเท้ากับเข็มขัดนะฮะดูนะฮะมันจะเปลี่ยนสีใกล้เคียงกัน โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมเลือกไปแล้วแหละผมก็ไปเปลี่ยนละนะฮะ โอเคหลังจากนั้นนะครับระบบนะครับมันก็จะมีน้ำหนักมาด้วยนะครับซึ่ง เขาก็จะคำนวณของเลยว่าเราเก็บมากี่ชิ้นเนี่ย น้ำหนักตอนนี้อยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งมันแบกได้ทั้งหมด110นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นกิโลหรือเป็นอะไรนะฮะแต่มันก็จะมีเป้ด้วยนะครับซึ่งเราก็สะพายเป้นี่แหละ เริ่มเกมมาเขาจะมีเป้ให้นะครับตอนแรกเนี่ยจะไม่มีเป้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องทำ quest นะครับจะมีระบบ quest ด้วย เมื่อทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีระบบก็คือ เหมือนเป็นท่อนะครับ เป็นท่อลงมาข้างล่างซึ่งก็ มีวิ่งละด้วยนะครับมีวิ่งด้วย ระบบวิ่งเนี่ยครับ ก็เข้ามาเป็นท่อเนี่ยก็สามารถรับ quest ได้นะครับ รับ quest ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้กระเป๋าเป้มา จาก นี่นะครับ trunk นะครับก็เป็นช่องเก็บของนั่นเองแต่ว่าเป็นช่องเก็บของเป็น private นะครับเป็นสาธารณะ ก็คือเหมือนกับไว้แชร์กับคนอื่นหรือว่าเอาไว้ให้ community อื่นก็ได้นะครับ คนอื่นที่เข้ามาเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคซึ่งไอ้ระบบท่อตรงนี้นะครับมันจะเชื่อมโยงกับ map หลายๆที่นะครับซึ่งเราจะไปโผล่ ยิ่งถ้าเกิดเราเปิด map ไปกว้างๆนะครับก็จะมีท่อพวกนี้เนี่ย ซึ่งเราสามารถ warp มาลงในท่อเนี่ย warp ไปจุดต่างๆได้หมดเลย นะครับ แล้วแต่คุณชอบเลยนะครับ ถ้าผมก็ไม่เอา ผมก็มาอยู่ที่นี่แหละเพราะว่าผมสร้างบ้านไว้ตรงนี้นะครับ นี่เลยไว้ตรงนี้เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่ายังไงดี ก็มันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งต้องมีคนที่มีประสบการณ์เล่นเกมพอสมควรแล้วก็ ต้องเก่งภาษานิดนึงนะครับภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับถึงจะพอไปไหวนะครับ โอเคมันก็เราลองมาลองดูระบบการ craft ของนะครับ ซึ่งเริ่มมาเลยเนี่ย ระบบการ craft ของก็ เก็บของตามฉากนะครับฆ่าซอมบี้ก็จะ drop พวกนี้มานะครับ เนี่ยอย่างผมมีเป็น90กว่าชิ้นเลย นะครับซึ่งเราสามารถเอามาทำเป็นแบบ คล้ายๆกับ เหมือนผ้าพันแผลนะครับ เอาไว้ฮิลเพิ่มเลือดได้เยอะกว่าปกตินะครับก็เก็บเป็นพวก medicine นะครับ medical herb นะครับพวก เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ย นี่คือ medical herb นะครับ กดเก็บมานะครับ ก็สามารถ craft ของได้นะครับ ก็แล้วแต่อย่างเช่น machete เนี่ยคุณจะทำเป็นลูกธนูนะครับ คุณต้องใช้ machete ด้วยซึ่ง machete ก็ ยัง craft ไม่ได้นะครับก็คือคุณยังไม่มีโรงกลึงไม่มีอะไรโรงกลึงเหล็กอะไรเลยคุณก็ต้องไปแบบ ยังไงอะไปหาเก็บตามฉากหรือว่า มันก็จะมีให้อยู่นะครับแล้วแต่ว่าดวงคุณจะเจอหรือเปล่าหรือบางทีก็ในถ้ำในท่อตรงนี้นะครับใต้ดินก็จะมี machete ให้ นะครับซึ่ง แน่นอนว่าคุณก็ต้องทำ quest ก่อนแหละถ้าคุณทำ quest ผ่านมันถึงจะลงไปนั่นนู่นนี่แล้วก็ได้ machete มาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับทำธนูก็ต้องใช้พวก สายไนล่อนอะไรพวกนี้ซึ่งหาได้ตามบ้านนะครับ ทั่วไปนะฮะเริ่มมาเนี่ยส่วนไม้เบสบอลเนี่ยเริ่มมาเราก็ได้ไม้เบสบอลอยู่ละแต่ก็ craft ได้เหมือนกันนะครับใช้ machete อีกนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็น machete เลยส่วนตะปูก็หาได้จากบ้านทั่วไปเช่นเดียวกันนะครับส่วนเลื่อยเนี่ยผมยังหาไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าไปหาที่ไหนเนี่ยก็ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ รวมถึง ไอ้เจ้าของทำพวกนี้มันอยู่ที่เลเวลของคุณด้วยนะครับยิ่งเลเวลคุณยิ่งสูงเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสทำของได้ดีขึ้นนะครับ อย่างอันเนี้ยรู้สึกเป็นอะไรเนี่ย ทำอะไรวะ เข็มขัดเหรอ น่าจะเข็มขัดนะครับไม่รู้เอามาทำอะไร <laughs> ทำมาใส่เท่ๆแล้วมาฟาดศัตรูหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> เสร็จปุ๊บมันก็จะมีระบบอัปเกรดนะครับซึ่ง แน่นอนว่าเวลาคุณฆ่า zombie เนี่ยคุณจะได้ EXP มา ซึ่ง EXP เนี่ยก็จะได้แบบ real time ไปเลยนะครับแล้วคุณก็เอามาอัปเกรดนะครับ มันจะใช้ 20,000 EXP นะครับเนี่ย request level 10 เนื่องจากผมอัพไปแล้วนะครับอัปเกรดไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะบวกมาเลยว่าโอ้โห next level เนี่ยคุณเพิ่ม melee weapon เนี่ย damage บวก 100% เลยนะ คือแรงเหี้ยๆเลยนะครับ แล้วก็แบบอะไรเนี่ย nimble finger เอาไว้ lock pick นี่แบบเพิ่ม stable ในการ lock pick เพิ่ม speed ในการแบบไขประตูบ้าน ซึ่งรายละเอียดมันเยอะมากนะครับเรื่อง skill เนี่ยเอาเป็นว่าต้องมานั่งอ่านกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผมก็อัพไปเยอะแล้วแหละนะครับเพราะต้องโอ้โหเลเวล8เลเวล20เลเวล10นะครับถึงจะปลดล็อกให้อัพขั้นต่อไป ต่อไปคือ General นะครับก็คือ อันนี้แหละคุณเอา EXP มาซึ่งคุณต้องฆ่า zombie แบบมโหฬารบรรไทยมากนะครับเพื่อเก็บ EXP แบบโคตรเยอะเลย เพื่อที่คุณจะมาอัปเกรดพวกเนี้ยซึ่งดูดิมันใช้ที่ 1,500 1,500 5,000 อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งมันใช้เยอะนะครับใช้เยอะปุ๊บยังไม่พอ คุณต้องให้เลเวล10 15เนี่ย แล้วเลเวล15ถ้าคุณจะอัพคุณต้องเลเวล15ใช่ไหมคุณต้อง EXP อันเดิมนี่แหละมาอัพไอเนี้ย4ครั้งเพื่อให้อัพ1เลเวลนะครับ แล้วอัพ1ครั้งเนี่ยมันก็บวกเพิ่มอีกนะครับจาก 2,100 เป็น 2,200 2,500 กันแล้วแต่มันบวกขึ้นเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ซึ่งมันแบบโคตรเปลืองเลยเอาจริงๆเนี่ยแต่ว่าค่า zombie มันก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็เล่นเพลินๆแป๊บๆก็ได้เป็น 2-3 หมื่นแล้วนะฮะ EXP นะครับ เสร็จปุ๊บ มันไม่ใช่แค่ส่วนแค่นี้นะครับ ยังมีการสร้างบ้านด้วยเนี่ย ในส่วนของ craft นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว X นะครับ แล้วก็ตัว C อันนี้คือ X นะครับ เรามาอัปเกรดนั่นนู่นนี่นะครับ ต่อมาคือตัว C นะครับ เรากดตัว C ที่คีย์บอร์ด ซึ่งมันค่อนข้างจะงงนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณจะอยากจะรู้อะไรเนี่ย คุณต้องมาดูที่ control เอานะครับ บางคนอาจจะงงๆว่าเฮ้ยเข้ามาแม่งไม่มี tutorial สอนเลยเว้ย งงครับ มันมี camp menu ด้วยนะครับ โอเค อย่างน้อยก็ต้องมาดู map นิดนึงนะครับ เราลองมาดู camp menu นะครับ เรา craft ได้นะครับ ก็คือเก็บของตามฉากเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ trunk สำหรับบ้านของเราจริงๆนะครับ ทีมเรากับตัวเราเท่านั้นที่จะเปิด trunk ตัวนี้ได้นะครับ ในกรณีที่เล่นออนไลน์นะครับ ที่เราเข้าไปใต้ดินเมื่อกี้เป็น trunk ช่องเก็บของเหมือนกันแต่เป็นสาธารณะนะฮะ ต่อมาคือ wood pole นะครับ ก็เอาไว้ตั้งๆเสียบๆอยู่แถวบ้านเรานั่นแหละนะฮะ เหมือนปักธงปักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปก็เป็นพวก fence พวกกำแพงทั้งหลายนะครับ มีประตูด้วยนะครับ แบบยันยันแบบต่ำแบบสูงแล้วแต่นะครับ แล้วก็มี armory นะครับ เป็นเหมือนกับยังไงอะทำกระสุนทำอาวุธนะครับ มีโรงอาหารด้วย kitchen นะฮะ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องการจะแบบพวก metal มากกว่า เนี่ยมีแลบด้วย ก็คุณต้องมีของให้ครบนะ มี watch tower อีก อันนี้ก็ต้องเลเวล10 ต้องแคมป์ มีเลเวลแคมป์ด้วย โอ้พระเจ้า แล้วคุณก็ต้องเอา EXP เนี่ยอัพเลเวลแคมป์อีกนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าคุณต้องฆ่า zombie กันแบบมโหฬารบรรทัไทยที่ผมบอกนะครับ โอเคเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมลอง craft มาละ พอ craft ปุ๊บเนี่ยมันจะมี inventory ของที่เรา craft โดยเฉพาะ โอเค ตอนนี้ผมแบบจะไปสร้างที่ไหนได้วันนี้แม่งก็พื้นที่นี่ก็ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค เอาใหม่นะครับ มันไม่ตั้งวะ ตั้งสิเว้ย เฮ้ย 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 โอเค ตั้งละ กดตัว F นะครับ ไม่ได้เล่นนาน ฮะ ลืมนะครับ โอเค นอกจากนี้นะครับ ยังมีระบบนะครับ ลองกด Enter ดูเนี่ย ก็สามารถสร้าง new profile มาได้ถึง 4 โปรไฟล์ ซึ่ง คุณจะเลือกเล่นตัวไหนก็ได้นะครับ นะ หรือว่าจะน่าจะสั่งให้ ยังไงอะ เล่นเก็บเลเวลสลับไปสลับมาแล้วก็สั่งให้ โปรไฟล์นั้นๆนะครับ เหมือนกับ เป็น AI อะวิ่งตามเราอะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเขาเขียนเพิ่มมาให้เป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือช่วยให้เราช่วยเราสู้ด้วยโอเคนี่อันนี้คืออะไรเนี่ยอัปเกรดอีก จะทำอะไรครับอะไรได้อีก อ๋อครับ lead bar ได้ ก็ต้องเอา lead มานะครับ เฮ้ยเข้าท่าว่ะ เข้าท่าถ้าเกิดเราอัปเกรดมากขึ้นนะครับ ป๊าบ มีอะไรเพิ่ม มีอะไรเพิ่ม เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนจะมีเพิ่มหรือเปล่าวะ คุ้นๆ เดี๋ยวนะฮะ อัพอีก มีเพิ่มมาจริงๆ ก็คือเอาของหลายๆอย่างมาหลอมเป็นลีดนะฮะ ต่อมาใช้บล็อกอีก โอ้โห ทีนี้ทำตะปูได้ด้วยนะครับไม่ต้องไปไล่เก็บแล้ว ซึ่งจริงๆไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งตอนที่ผมเล่น ตอนที่มันเพิ่งออกใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่มีของที่เยอะขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่า ไอ้เช่าพวกนี้มันก็สำคัญในการทำชุดเกราะเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นคุณครับ พวก armory หรือว่า kitchen มานะครับ อย่างเช่น armory เนี่ยผมว่าสำคัญมากๆเลยกับ weapon นะครับ ซึ่งคุณจะทำปืนทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องมีพวก อะไรอะโรงหลอมเหล็กด้วยอย่างนี้นะฮะเนี่ยคุณเอามี sheet metal อีก ซึ่ง ก็ต้องไล่เก็บไล่ฟาร์มกันนะฮะ ก็ โอเคนะครับผมก็มารีวิวให้ดูนะครับหวังว่าจะคงจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนว Survival กับ ตะลุยฝูง zombie นะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ สนุกใช้ได้เลยอ่ะลองดูนะครับอันนี้คือการฆ่า zombie นี่สู้กับ zombie เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายไม่ตาย ครับ เนี่ยมีก็มีเล็งครับเล็งศูนย์นะฮะ มันถึกขึ้นหรือเปล่า นี่นะฮะ เราเก็บลูกธนูคืนได้ด้วยนะครับ รวมถึงก็สู้ระยะประชิดนะครับ กดค้างไว้จะเป็นฟันแบบหนักหน่วงนะครับ อันนี้คือฟันแบบรัวๆ นะครับนี่คือระบบการต่อสู้นะครับ นี่ครับก็เก็บของได้เรื่อยๆเนี่ย nail ตะปูนะครับ ถ้าเกิดคุณมี skill lockpick เนี่ย คุณก็สามารถขายได้ แคลก มันก็มีระบบปีน มาแล้วนะครับเนี่ย Lamp of Coal ตะปู ซึ่ง มันไม่ใช่มีแค่ระบบปีนนะครับมันมีระบบกระโดดนั่นนู่นนี่ด้วยนะครับสมมุติว่าเราจะ นี่นะฮะอยู่ที่บ้านนะครับ หนีตายนะครับหนีตายเฮ้ยนี่วิทย์ได้เลยนะครับ <laughs> โอเค นะครับวันนี้เราก็มารีวิวให้พอสังเขปแล้วกันนะครับ ก็ใครเผื่อว่าจะมีน้องๆคนไหนสนใจนะครับที่อยากจะลองเล่นดูนะครับก็ลองซื้อมาเล่นได้ก็จริงๆมันก็สนุกใช้ได้นะครับ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดตามบทวิจารณ์นะครับก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะฮะ ยังไงก็ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ